สวัสดีครับ วันนี้มีรถไถฟอร์ดมาขายหนึ่งคันนะครับผมคันนี้เป็นรถไถฟอร์ด หกพันหก ที สาม นะครับผมเล่ม เล่มไม่มีนะครับคันนี้เป็นเอกสารใบอินวอยนะครับ สามารถเอาไปจัดทำเป็นเล่มได้นะครับผม คันนี้มีอุปกรณ์นะครับ คือใบดันนะครับผานสี่ผานหกนะครับผม ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม สี่ สาม เจ็ด เก้า เจ็ด นะครับ ดูรถได้ที่วังสะพุงจังหวัดเลยนะครับผม